คราวนี้จะมารีวิวโทรศัพท์กันค่ะ
เป็นรุ่นอะไรคะ
สิบสาม Pro Max
สิบสาม Pro Max เหรอ โอ้
นี่ค่ะ
โอ้สวยจังเลย แล้วอันหลังเป็นยังไง โอ้ใส่เคสเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมนี่ ใส่เคสติดฟิล์มแล้ว รหัสอะไรคะ รหัส
พ่อเราเอา
โอเค
เฮ้ยก็ตรงนี้
ปึ๊บ อ่า ข้างในเป็นยังไง อันนี้เราลงโปรแกรมไว้หมดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
รีวิวแอปอะไร
อืมอ่ะกล้องจรปิดอยู่ไหน พ่อเรียกมา อ้าวไหนอะแอปกล้องจรปิด
กล้องวงจรปิด แอปกล้องวงจรปิด
มันหายเยอะ
อืม ไหนล่ะ
ไหน
ทำไมต้องดูแอปกล้องวงจรปิด
ก็ที่ดูมันไม่มีอะ
มันอยู่ไหนล่ะหนู ไม่มี
เขาเดาเข้ามาเหรอ
ใช่
นี่แอปนี้กันเลย
<laughs> ชื่ออะไรนี่
อามองอาร์ต
Among Us เหรอ
กดตรงไหนอ่ะกดตรงไหนล่ะบัดนี้
ลูกมันมันโหลดอยู่ลูก
อ๋อพ่อ
เออ เราบรับสาย
พ่อเราแป๊บนึงนะหนูเจ็บเข่าไปเร็วๆตัวยังไม่เสร็จเอ๊ะรีวิวแหละอื่นเลยช้า
นี่กล้องเหรอ
ใช่แล้วพ่อถ่ายไว้เหรอ
อืม
พ่อมีแอปอะไรบ้าง